สวัสดีครับ วันนี้ก็ นะครับมารีวิวรถให้ดูคันหนึ่งเป็น Collectable Car สะสม จริงๆไม่ได้อยากเอามาถ่ายอะไรหรอก แต่กล้องเรียกร้องบอกขอถ่ายหน่อย อันนี้เป็นรถผมเองนะครับ เป็นที่มาของอู่ของผม Chun Garage ถ้าใครสังเกตเห็นโลโก้อู่ผมเนี่ยก็คือเจ้าคันนี้แหละ ครับนี่คือ Volkswagen Karmann Ghia Type 14 นะครับ ก็เรียกสั้นๆก็คือ Karmann Ghia นะครับ ก็ เป็นรถที่รักมากเลยนะครับทำเป็นคันแรกๆของที่ผมมาเล่นรถเก่าเลย คันนี้อยู่ผมก็ต้องมีสัก 10 ปีได้ละนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ ผมไม่แน่ใจประมาณ 10 ปี นะครับ ก็เป็น Karmann Ghia Type 14 ปี 65ทะเบียนแท้บ้านเราเลย นะครับ เลขตัวถังขึ้นด้วย 14 เลยนะครับเนี่ยครับมันคือรถที่ผมว่ามันสวยมากอ่ะ สวยที่สุดแล้วที่ผมชอบมาก ผมเลยเก็บมันไว้ นะครับ ก็ฝรั่งเขาเรียก Poor Man Porsche นะครับ เป็นรถ Porsche สำหรับคนจน นะครับ ก็เป็นตัวถังคูเป้2ประตู ครับ สีที่ผมทำเองนะครับ เป็นสีช็อกโกแลต ก็เป็นตัวถังคูเป้คันนี้ที่ผมชอบ ผมชอบบั้นท้ายมากเลยนะครับ ช่วงนี้ มันสวยจริงๆครับ วิศวกรโฟล์คนี่ออกแบบได้ผมว่าสุดติ่งเลย นะครับ ตรงนี้สวยมากนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์อยู่ด้านหลัง ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เป็นคาบูคู่ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู ครับ เครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกไปนะครับ 1,600 ซีซี ใช้คาร์บูเรเตอร์คู่ 2 ข้างนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศบางคนบอกว่าหม้อน้ำอยู่ไหนไม่มีนะครับ เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศ ก็เป็น 1,600 ซีซี เต็มแล้ว แปลงไฟมาเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่อง Volkswagen เครื่องตัวนี้ก็ใช้ทุกรุ่นนะครับ เต่าเต่าก็ใช้นะครับ Volk รุ่นโบราณทุกรุ่นนะ รวมถึง Porsche ด้วยนะครับ Volkswagen กับ Porsche ก็เจ้าเดียวกันนะครับ ไปลองหาประวัติอ่านดู นะครับ ก็ใช้เครื่องตัวนี้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะทำใน step ไหนๆนะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ทนทาน ผมบอกเลย ทนทานมาก ไม่มีอะไร นะครับ หัวเทียนบอดก็เปลี่ยนหัวเทียนแค่นั้นเองครับ วาล์วดันก็ตั้งวาล์ว ตามสไตล์รถโบราณระบบ mechanic ล้วนๆ ไม่ได้มีเซ็นเซอร์อะไรวุ่นวายเหมือนรถใหม่ๆนะครับ ก็ทำให้มันผมว่ามัน reliable มากอะแล้วมันทนทานมากอะนะครับ มันก็เลยเป็นที่ยอดฮิตของหลายๆคน ผมเนี่ยคันนี้จอด 2 เดือนสตาร์ทก็ติด เพราะมันไม่มีอะไรไม่ได้มีระบบไฟฟ้าอะไรให้มากวนใจ นะครับก็อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Volkswagen นะครับ Karmann Ghia ตัวนี้ ภายในนี่คือเอกลักษณ์ของ Karmann Ghia เลยนะครับมีโลโก้ Karmann Ghia นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นเรือนไมล์อันนี้เป็นนาฬิกานะครับอันนี้เป็นความเร็วอันนี้เป็น ถังน้ำมันนะครับ ว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้วพวงมาลัยกระเช้าครึ่งวงอย่างนี้นะครับมีโลโก้ปราสาทนะครับอันนี้เป็นชั้นวางของแล้วก็แอร์ติดเพิ่มนะครับรถ standard ไม่มีแอร์นะครับก็เป็นเกียร์กระปุก4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังภายในก็เย็บด้วยหนังแท้สลับกับผ้าสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลครีมก็อันนี้ผมก็เลือกเองเลยชอบนะครับให้มันเข้ากับสีตัวรถก็เป็นโทนครีมน้ำตาลนะครับก็พรมก็เหมือนกันพรมก็เป็นสีน้ำตาลนะครับก็มันคลาสสิกมากๆนะครับมีแจกันดอกไม้ด้วยอันนี้เป็นคลาสสิกของโฟล์คนะครับวิทยุโมโตโรล่าสมัยโบราณใช้ไม่ได้นะครับติดไว้เท่ๆเฉย <laughs> ก็พยายามทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ ชอบความคลาสสิกของรถคันนี้นะครับก็เลยเก็บไว้ นะครับก็ อันนี้ภายใน ครับก็ Volkswagen Karmann Ghia นะครับก็ฝากไว้เป็น Collectible Car นะครับราคาขึ้นทุกวันผมบอกเลย เก็บได้เก็บนะครับแต่มีข้อสำคัญนิดนึงนะครับผมอยากให้ดูถ้าคุณจะซื้อ Volkswagen Karmann Ghia สักคันหนึ่งเนี่ยผมอยากให้คุณหาที่เป็นทะเบียนแท้นะครับ คำว่าทะเบียนแท้คืออะไรคือเรียกตัวถังเป็น Karmann Ghia นะครับบ้านเราเนี่ยเอาแพร่างเป็นเต่าแล้วเอาตัวถัง Karmann Ghia ครอบนะครับเพราะฉะนั้นเลขตัวถังเนี่ยก็จะไม่ใช่ Karmann Ghia เลขตัวถังก็เป็นเต่า นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า บางคนก็บอกว่า แท้นิดหน่อยแท้ครึ่งไม่แท้ครึ่งนะครับบางคนก็บอกไม่แท้ แต่ถ้าคุณจะหาแล้วเก็บมันยาวๆใช้มันยาวๆเนี่ย ผมแนะนำเลยหาเลขตัวถังที่เป็น Karmann Ghia แท้ๆนะครับอย่างของผมเนี่ยปี65เนี่ยเลขตัวถังขึ้นเลย145 145ก็คือ Type 14 ปี65นะครับถ้าเป็นรุ่นที่เก่าลงไปนี้ก็จะเป็นตัวถังเนี่ยขึ้นด้วยเลขอะไรต่างๆเนี่ยมันมีค่อนข้าง vary เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเช็คดีๆนะครับเช็คเลขตัวถังดีๆ เพจสำคัญนะครับถ้าครบก็ยิ่งดีๆเลยแต่ถ้าเพจบางทีหายบ้างอะไรบ้างก็ให้ดูเลขตัวถังเป็นหลักนะครับเลขตัวถังจะเป็นตัวบอกว่ารถคันนี้เป็น Karmann Ghia หรือเปล่าหรือว่าเป็นเต่า หรือว่าเป็นท้ายลาดหรือว่าเป็นอะไรต่างๆนะครับก็ฝากไว้ถ้าจะซื้อดูดีๆราคามัน vary นะครับบางคนเห็น4ล้านกว่าไม่ซื้อไปซื้อคัน2ล้านกว่าปรากฏว่าสวมเต่ามาก็มีนะครับก็อันนี้ต้องเช็คดีๆดูดีๆนะครับศึกษามันหน่อย รับประกันว่าถ้าเป็นแท้ๆเนี่ยขึ้นทุกวันขึ้นตลอด ปีหนึ่ง5-6 แสนมีนะครับก็ฝากไว้ Volkswagen Karmann Ghia นะครับ Type 14 คันนี้ของผมเอง รบกวนนะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับด้านล่างมีอะไรกดได้กดทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับ